เนี่ยพี่น้อง จะไปนี่นะคะ ท่าตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนค่ะ ค่ารถ 40 บาทค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราตามไปนะคะ เจอกันที่ตลาดนัดท่าอุเทนค่ะ เจ๊ฟ้าก็ได้นั่งรถไปนะคะ รถสายนครพนมท่าอุเทน จากค่ารถ 40 บาท นั่งไป ไปถึงแล้วก็จอดแล้วก็ย่างเข้าไป ไปแล้วก็เห็นตลาดเลยจ้า เดี๋ยวรีวิวค่ะ ค่ะ บัดนี้เดี๋ยวก็สิพามาย่างเลาะตลาดเนาะจ้าเนาะพี่น้อง แดดนะคะพี่น้อง ตอนที่เจ๊ฟ้าไปถึงน่ะประมาณ 9 โมงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ประมาณ 9 โมงแดดฮ้อนแล้วค่ะพี่น้อง คนก็หลาย ย่างสวนกันไปสวนกันมา ของขายก็หลายสิ่งหลายอย่าง เอาเป็นโซนก่อนเนาะจ้ะเนาะ เจ๊ฟ้าถ่ายทางโซนทิศเหนือก่อนนะจ๊ะ ริมฝั่งโขงค่ะพี่น้อง ก็ให้พาเบิ่งค่ะว่าของนะคะ สินค้าต่างๆ อาหารต่างๆ ที่มาจากทาง สปป.ลาว แม่ค้าแม่ขายนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นนะคะ สินค้ามาจากทาง สปป.ลาว โดยตรงเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ที่เพิ่นมีตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทน มีทุกวันจันทร์และก็วันพฤหัสบดีจ้ะพี่น้อง ได้วิวได้ทิวทัศน์ดีจ้ะ มองออกไปนะคะ ก็จะเห็นวิวน้ำโขง วิวธรรมชาติที่สวยงามค่ะพี่น้อง น้ำก็ใสสวยงามซะเหลือเกินค่ะพี่น้องจ้า นี่คือบรรยากาศนะคะ ตลาดนัดทุกวันจันทร์ และก็วันพฤหัสบดีที่ท่าอุเทนนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่าง ผู้ใดนะคะบ่ทันได้เคยมาก็อย่าลืมกันแล้วกัน ผ่านไปผ่านมา แวะมาท่องเที่ยว แวะมาหาซื้อนะคะ อาหารตามฤดูกาลได้ บ่ว่าจะเป็นทางเขียดกบนะคะ มีครบเบิด ไข่มดดอกมดแดงนะจ๊ะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางเทานะคะ ก็มีนะจ๊ะพี่น้อง ลาบ เอาไปนะคะ ก้อย ไปลาบนะคะ ลาบเทา บ่แม่นก้อย ลาบเทานะจ๊ะพี่น้อง หมากถั่วดินจะหลายค่ะพี่น้อง ถั่วดินจะหลาย กะปูก็มีจ้ะพี่น้อง มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ยอดอ้อยก็มีค่ะ ช่วงนี้เนาะจ้ะเนาะ ยอดอ้อยยอดหวายนะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นหลายก็จะเป็นนะคะ นี่แหละค่ะ เกาลัดนี่แหละค่ะพี่น้องจ้า กับหมากถั่วดินกับยอดคองแคน แล้วก็ปลานะคะพี่น้อง ปลาน้ำโขง หลายซะเหลือเกิน กบเขียดหลายมากเลยจ้าพี่น้องจ้า ขอบอกเลยว่ามาที่นี่แล้วสุขใจนะคะ สำหรับผู้ที่มักย่างตลาด ผู้ที่มักย่างหาเลาะแนวกินนะจ๊ะพี่น้องจ้า ผู้ที่ชอบลุยๆนะคะ จักจั่นก็หลายเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ จักจั่นกะหลายเจ้า หนังเค็มกะมีค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย เว้ามาแล้วย่างไปก็จนปวดแข้งปวดขาพู้นแหละ กว่าสิสุดหูสุดตา กว่าสิสุดนะคะ หม่องเพิ่นนั่งเนาะค่ะเนาะ เขียดนี่หลายคักค่ะพี่น้อง มันฮ้อนเท่าใดเขียดแฮ่งออกดีเด้อค่ะพี่น้อง ข้อยกะถ่ายกะวนไปวนมาจ้ะพี่น้อง ถ่ายเป็นโซน เอาโซนทางทิศเหนือให้นะคะ ฝั่งทางริมฝั่งโขงซะก่อนเนาะค่ะเนาะ นะ สะออนค่ะพี่น้อง ข้อยเห็นหยังข้อยก็สิซูมให้เบิ่ง นกก็มี อิหยังก็มีนะคะ มีครบเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอะล่ะค่ะพี่น้องจ๋า อยากจะได้อะไรก็นะคะ ดูเอานะคะพี่น้อง ก็ว่าพยายามถ่ายช้าอยู่แหละ ถ้าหากว่าถ่ายเร็วก็ขอโทษขออภัยหลายเน้อ รอบหน้าสิปรับปรุงใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง ข้อยสะออนมากเลยค่ะ คือไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดงเยอะมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า พริกนะคะ ถุงละ 20 นะ ที่คุณยายเราถือนี่ค่ะ พริกบ้านนะคะ นี่เนาะ เพิ่นว่าพริกบ้านนะคะ กะปูกะหลายนะคะพี่น้อง ยอดขอนแคนกะหลาย ไข่มดแดงกะหลาย หลายเจ้านะคะพี่น้อง กบเขียดมีเบิดนะคะพี่น้อง มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กะปู